ย บ่สามารถเอาออกจากกันได้เด้อจ้ะนี่ เฮ้ย เกิดคักแท้ละสร้างกู
เอาครับ เบิ่งกันไกลๆ ครับผม
กำลังเก็บปลูกเลย
พอดีคำเลยบ่
จ้ะ เอ้ย
เอาอยู่
พอดีบ่ เอ้ย แพ็คคู่จ้ะ อวบแท้ละ สมบูรณ์เนาะ ครับ คักแฮงจ้ะ พอแล้ว เห็ดกอใหญ่ เฮ้ย เพิ่งขาเจียบเป็นเงาเลยจ้ะ งามแฮง ฮะ อุ้ย จอดเลย อยู่งามเลยเนาะ
ห้าดอกพออยู่พอกินเลยเด้อ
ขึ้นเบิดแนว อยู่ติดกัน โอ้ย งามแฮง อุ้ย แพ็คคู่จ้ะ คู่จ้ะ โอ้ย เห็ดใหญ่ เออ งามงาม
งามงามอย่างเดียวเลย
แม่นจ้ะมื้อนี้ อุ้ย อวบแท้ละ สมบูรณ์เนาะ คักแฮงจ้ะ พอแล้ว เห็ดกอใหญ่
ลุยเลยบ่
ลุยเลยจ้า อุ้ย งามแฮง ฮะ อุ้ย งามแฮง ฮะ สาม
เอ้ย
โอ้ย จอดเลย ไปจ้ะ เป็นแปลนเลยตัวนี้
สีคืออองตองแท้
งามเนาะ
ได้พอแกงแล้วเด้อครับผม
นี่